ยังไงก็ไม่เห็น นี่เขาก็มานั่งตรงนี้ใช่ไหมแป๊บนึงแล้วเขาก็ยืนดูลาดราวดู มันก็ไปเขาถือถุงไอ้นั่นด้วยนะพี่ถุงเหมือนเขาจะมาเอา ของแหละแต่ว่าเพราะว่าถังเขานี้ก็ล็อกหมดเลย เขาไม่เข้าไปแบบว่าเปิดร้าน แต่ว่าของข้างในก็คือเราได้ ตลกพอเอาคลิปลง ไม่ลงเสร็จหัวเราะ
ขโมยถ่าน
ใช่ไหม
เนี่ยมันเกี่ยวกับ แต่ว่าเขามาหยุดตรงนี้แล้วเขาก็มาไว้ตรงนี้ก่อน
แล้วมาอินท่านทำท่านั่งเล่นก่อน
อ๋อทำท่านั่งเรียนครับ
ใช่
ทำท่านั่งเหมือนลาตรีกันแบบใจเย็นๆเลย
หยิบถ่านอยู่ตรงนั้นมาไว้
เรียกเป็นซีเมนต์
ถ่านสอง มันเรียกเป็นสองถุงหรือ
ถ่านสองถุงครับ
เป็นถุงด้วยนะไม่ใช่กระสอบ
ใช่ครับ เป็นถังครับ
ถุงละ
ใช่ครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงนะ ดูมีอายุไหมคะวัน
วัน
ใคร
ว่าจะเอาไปทำไม
ได้ก็จะเอา ค่ะ
หรือยังไง ของธรรมดา
ของธรรมดาที่มันไม่ค่อยมีค่า
ที่เป็นถุงมือตะกร้าธรรมดา
ค่ะเดี๋ยวช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ครับก็เหตุการณ์ก็ประมาณช่วง 01:45 นครับ ก็มีขโมยเป็นผู้หญิงครับอายุประมาณ 40ครับ ก็จะมาจอดรถอยู่ตรงนี้ครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดง เป็นรถยี่ห้อสแมัชสีแดงนะครับมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็มา แล้วมองพอไม่มีคนก็เข้าไปค้น ตรงข้างในร้านครับไปค้นในร้านก็ เตรียมถุงเตรียมอะไรมาใส่ของด้วยครับแต่ก็ไม่ได้อะไรไปเยอะพอเจอถุงถ่านในตรงนี้ก็ เอาถุงถ่านไปด้วย2ถุงครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยถูกขโมยมาก่อน
แต่ก่อนมีครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมีมูลค่าเยอะครับ ก็ทีนี้ก็ทางร้านก็เลยพากันติดกล้องครับ ติดกล้องพอติดกล้องก็เลยเจอเลยครับว่ามีคนมาเอา
แล้วราคาถ่านเนี่ยถุงเป็นกระสอบหรือเป็น
เป็นถุงครับถุงละ120 บาทครับ
แล้วทีนี้เราได้มีการแบบว่าไปดำเนินการอะไรเพื่อหาตัวคนที่ขโมยไหมคะ
ไม่ครับแค่โพสต์เตือนภัย ในขอนแก่นนะครับ จะได้ระวังกันด้วยครับ
อยากจะ อยากฝากอะไรไปถึงคนที่ชอบก่อเหตุแบบนี้
<laughs> ก็มันก็ไม่ควรทำอะครับไปหาอาชีพทำที่มันสุจริตจะดีกว่าครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงครับเจอแบบนี้
ก็ไม่โอเคครับก็ไม่อยากให้ทำครับก็ เผื่อบางวันเรา เขาเอาเครื่องมืออะไรมางัดร้านอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงใช่ไหมครับก็มันมีของ อยู่ในร้านมันก็เสียหายครับ แล้วก็เสียพอเสียหายไปก็รู้ว่าเราจะได้คืนไหม ครับ
หากมาขอเราดีๆให้ไหม
ฮะ
หากมาขอถามเราดีๆเราให้
โอ้ให้ครับมีคนมาขอมะนาวขออะไรให้อยู่ครับให้ ทางร้านไม่ได้ห่วงครับมาขอกันดีๆได้ครับ แต่เจตนาเขามันเหมือนมันไม่ได้มาขอตั้งใจมาหาอะไรเจออะไรก็เอามาเนี่ยครับ